เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักใส่แกงหน่อไม้กันนะคะ นี่ ดอกฟักทอง อีกไหม อ่ะหมดละ เอายอดด้วยก็ได้ ยอดด้วยก็ได้ เอาไหมอ่ะ ไปยอดหนึ่งแล้วกัน มีผักหวานบ้านด้วย ไม่ต้องโน้มลงมาสูงเหลือเกิน โอ้ย ทำไงอะสูงจัง เอาใหม่เอาใหม่ ขอเก็บตะไคร้ด้วยนะคะ ใช้ไม่เยอะ อะโวคาโดร่วงเต็มเลย เก็บไปดีกว่า สุดท้ายยอดผักกูด เห็นไหมอ่ะ ไป ไหนมีอีกไหม นี่ ค่ะ อีกไหม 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 ไม่เห็นไหม เออ ยอดอ่อนๆ มีอีกเปล่า มีอีก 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 ได้ยอดละ ตัดใบเตยไปเพิ่มกลิ่นหอมด้วยดีกว่า ไปเลย แล้วปลูกกระถินไว้ด้วยนะ เด็ดไปไหนกันแก่แล้ว สุดท้ายผักปังค่ะ ปลูกกระถางบนบ้าน ฮึบ อันหนึ่ง ชุบ สอง กลัวหล่นจัง แล้วค่ะ สามยอด พอละ โอเค มาดูกันค่ะ ว่าเราเก็บอะไรกันมามั่ง ก็มีผักกูดนะคะ อันนี้จากสวนทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ผักหวานบ้าน ใบเตย เตยหอมนะคะ มาเพิ่มความหอมหน่อย ดอกฟักทอง ผักปัง ตะไคร้ นี้ผักอะไรอะ ผักสะแงะ สะแงะ อะไรไม่รู้นะ ใส่แกงเปรอะ แล้วก็มีอะโวคาโดด้วย มันหล่นละ โอเค เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เราเตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือแกงกันเลย นี่คือผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ผักเยอะมาก เปลี่ยนเป็นแกงผักรวมดีไหมเนี่ย มีหน่อไม้ มีเห็ด หน่อไม้ เห็ดค่ะ หมู แล้วก็ขาไก่นะคะ ส่วนในน้ำแกงของเราก็จะเป็น น้ำใบยะนางกับ เตยหอมนะคะบดผสมกันปั่นรวมกันนะคะ แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำ เราจะใส่หมูลงไปก่อนนะคะหมูมันสุกช้า ตามด้วย ขาไก่ ขาไก่นี่ต้มไว้แล้วนะคะมันจะได้เปื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ตามด้วย หน่อไม้แล้วก็เห็ดลงไปเลยค่ะ เลยลงไปเลย จากนั้นเราก็จะมาปรุงกันเลยค่ะเดี๋ยวปรุง ปลาร้าสัก2 ช้อนโต๊ะ 2ใช้ความเค็มจากน้ำปลาร้า น้ำปลา ครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหิมาลัย ครึ่งช้อนชา เนี่ย ใส่นิดเดียวหยิบมือเดียวค่ะ เดี๋ยวจะเค็มเกิน เดี๋ยวเราใส่ผงวิเศษ ทีหลังนะคะ ยังไม่ใส่ตอนนี้ เดี๋ยวเราเดือดสักหน่อยนะเดี๋ยวเราจะเติมผักค่ะ โอเคค่ะ หลังจากเดือดได้ที่แล้วนะคะ หมูสุกแล้วไก่ก็สุกแล้วเราก็จะมา เติมผักกันเลยค่ะ ก็ ผักกูด ยอดฟักทอง ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักทั้งหมดที่เรามีนี่มันสุกเร็วนะคะผักปัง คนซะหน่อยเยอะเหลือเกิน ก็ผักหวานบ้านเดี๋ยวมันก็จะสลดนะคะเห็นเยอะๆนี่เดี๋ยวก็ ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรายังเหลือใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวไว้ใส่สุดท้าย เดี๋ยวเราก็จะปิดเตาเลย ก็คนแป๊บนะคะ โอเค ตามด้วยแมงลัก แมงลักแช่แข็งนะคะ สีจะดำๆนิดนึง มันเป็นแมงลักแช่แข็ง ไม่มีสด ก็ตามไปด้วยผักสะแงะของเรา นี่ เดี๋ยวเดือดสักครู่ก็ปิดเตาได้เลยค่ะเนี่ย อร่อยละ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพร้อมจัดจานเสิร์ฟเลยค่ะ อาหารเที่ยงของเรามื้อนี้ มาค่ะ เรียบร้อยแล้ว แกงเปรอะหน่อไม้ผักรวมนะคะ วันนี้ทานกับข้าวสวยแล้วก็น้ำพริกปลากรอบนะคะ โอเค มาค่ะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ โอเค ขออนุญาตไปรับประทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ